อะไรครับเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราครับเนี่ย ทุนสามร้อยบาทของเรานะคะทุกคนก็ จะหมดตูดกลับบ้านหรือเปล่านะคะ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน หรือว่าจะได้ถอนกลับบ้านก็เป็นสิทธิ์เป็นไปได้นะคะทุกคน เกมยังไม่จบนะทุกคน Come on รู้สึกว่าก้อนโตจะเงียบมากๆเลยทุกคน ไม่มีก้อนอะไรให้ทั้งนั้นเลยนะ โอเคค่ะทุกคนก็มาเจอกันนะคะในเกม Mermaid นะจ๊ะของค่าย พี จี นะคะทุกคนก็มาเจอกันใน อะไรวะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะในช่องหวานใจพาปั่นนะคะทุกคนก็นี้มาเล่นเกม Mermaid นะ มาซ้ำอะฮะนอนๆขอไป เริ่มกันที่เบ็ด สามบาทนะคะทุกคนก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันนะคะทุกคนก็มาดูตารางการจ่ายเงินเลยนะคะ เคยเล่นไปแล้วนะคะเกมนี้ก็ อยากกลับมาเล่นอีกแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย สัญลักษณ์ วาย เหนียวหนึบพิเศษนะคะในตอนเริ่มต้นการหมุนใดก็ตามสัญลักษณ์ วาย จะขยับไปตำแหน่งแบบสุ่มบนเพลา แล้วจะยึดอยู่กับที่ตรงการหมุนนั้น จนจะจบการหมุนนั้น วาย มาสามนะคะทุกคนตัวคูณ โอเคค่ะทุกคนก็ ไม่มีอะไรยากเกินไปนะไปค่ะ สามสิบหมุนไปเลยทุกคน ก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนสำหรับช่วงนี้เนาะอะไรวะเนี่ย ไม่แนะนำให้ทำการเล่นตามนะคะเน้นดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะคะทุกคน
Okay.
ก็จะปังปุริเย่หรือเปล่านะฮะ ค่อนข้างที่จะลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ได้ได้ไปดูคลิปเก่าบ้างยัง ก็คลิปเก่าเลยเคยเล่นไปแล้วนะ ปังมาก แต่รอบนี้อะชีวิตเรามันเศร้าเกินไปอะฮะ นอนๆ ทำอะไรก็ไม่รุ่งเลย มีแต่ร่วง ขึ้นไปสูงตกมาทีก็เจ็บเจ็บนะจ๊ะ โอ้โห เบ็ดสามบาทของเราไม่มาเลยเหรอ ฮึ ฮึ อือหือ วายของเราจะขยับไปเรื่อยๆนะทุกคน ขยับไปไหนก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่อ่ะ เออ เฮ้ย สวยดี อะไรครับเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราครับเนี่ย ทุนสามร้อยบาทของเรานะคะทุกคนก็จะหมดตูดกลับบ้านหรือเปล่านะคะ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน หรือว่าจะได้ถอนกลับบ้านก็เป็นสิทธิ์เป็นไปได้นะคะทุกคน เกมยังไม่จบนะทุกคน Come on รู้สึกว่าก้อนโตจะเงียบมากๆเลยทุกคน ไม่มีก้อนอะไรให้ทั้งนั้นเลยนะ ทุกคนค่ะ ขอไปโหดๆสักสิบหมุน ดูดีว่าจะมาให้ไหมอ่ะ ก็ปรับเบ็ดลงปรับเบ็ดขึ้นนะจ๊ะ เล่นไม้หนักแล้วนะทุกคน ยังไม่มาให้เลยเหรอ อะไรอะ scatter ยังไง ยังไงอะ ไม่มา โอ้โห scatter ก็น่าล้นเหมือนกันนะทุกคน ค่อนข้างที่จะเงียบนะคะ โอ้โห ทุกคนได้ ทุกคนว่าเราจะได้ทุนคืนนะ ถามจริง ทุกคนมันมีซื้อฟรีปะไม่มีซื้อฟรีด้วย เวลาแพ้ก็แบบมองหาฟรีละอย่างแรก นี่เราแพ้แล้วเหรอ ทำไมถึงยอมรับได้เต็มปากเต็มคำขนาดนี้หึโอ้โห scatter ไม่เข้าเลยนะจ๊ะ ทุกคนเหลือหนึ่งร้อยบาทเราน่าจะต้องขอตัวไปแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเล่นหมดมันก็จะเกินไปหรือเปล่า เออเดี๋ยวกลายเป็นคนติดพนัน กุมขมับแหละทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะเสียหายไปมากกว่านี้นะ เออ ก็โอเคค่ะทุกคนมากันในทุน สามร้อย บาท ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะทุกคนขอไปต่อยอดกับเกมอื่นดีกว่าเนาะ เกมนี้มันไม่ได้แล้วก็โอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันนะคะทุกคนก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Summer.